สวัสดีค่ะพี่น้องก้องไป สวัสดีที่รัก
สวัสดีครับ
มีผักบ่นี่
ผักบ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
มีบ่เนาะผักบ่นี่
เออมีมีจะมีผักบุ้งบ่ครับ
เออ กินส้มตำอยู่หาดสุรินทร์พี่น้องค่ะมาเด้อมาเด้อ หาดสุรินทร์ ดู จะแพ้ปวดตัว
Mhm. Mhm. Bon,
อืม
je prends juste un tout petit peu avec ça.
อืม
Il est fort celui-là.
อืม เยอะอิน
ครับผม เอาเอาน้ำจิ้มบ่
เอา
ซอสซอส
อืม
ซอส
Comment?
ซอสละซอส
Mmh, capable.
เอาอยู่ แซ่บแซ่บส้มตำพี่น้องค่ะ เฮ็ดให้กินไหมพี่น้องคะ Tu veux un poisson?
Mmh, ouais.
Hmm.
Mais un petit alors, pas un de ces, un de ces gros machins là. Ah, non, trop.
Je mange avec.
Ouais.
มาหาสุรินทร์มากินจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เต็มเบียร์
Mmh, mais bof.
ก็คือเม็ดบัวเหรอ
Ouais. Non, là, je suis plutôt pour toi.
อืมอืม อันอยากได้ปลาจักโตแม่ปาน
ปลาเผาบ่
ปลาอันที่ว่างอยู่หั่น
สบะบ่สบะนอร์เวย์บ่
คิดว่า
น่าจะส
อืม
สบะนอร์เวย์เนาะ
แซ่บๆส้มตำ
แซ่บปะ
อืม
บ้านเฮาบ้านเฮา
อืม สิเบียส้มตำ
Ouais, il a l'air bien, hein.
อืม แซ่บหลาย มันใส่ปุ๋ยพร้อมพี่น้องค่ะ งานเก็บทองอยู่ เห็นบ่น้อบัดนี้
อร่อยมาก อันนี้สบะนอร์เวย์ค่ะ อันนี้เจลเหล้าเฮาเด้นี่
อ๋อ
เจลเหล้าเฮาแซ่บเวอร์
อืม
Mmh, c'est plus haut, quoi.
มาใหม่เด้อบุนี่ผู้บอกฮู้คนเดียวปกติอยู่โน่นเขาย้ายให้ย้ายมางี้ก็เลยย้าย
อ๋อ อืม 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 Elle a changé la place.
Mmh.
ร้อยหกสิบร้อยหกสิบ
Mmh. Maquereau, c'est bon.
อือ
C'est très bon pour la santé.
อืม อืมกุ้ง กุ้ง
กินกับเกลือเป็นป่ะเนื้อปลากินกับเรา เกลือป่ะปวดบ่เนาะ เปาว่าน้ำเปล่าหนึ่งสองขวดป่ะ เนี่ยน้ำปั่นไหม มะม่วงปั่นแซ่บๆชูรสด้วยนะ
Du poulet?
อืมอืม มาเชื่อมา
ใส่ชูรสใส่ปลาร้าด้วยนะ
แซ่บบ่สูส
Ouais.
สอดแซ่บๆซั่นเพิ่นว่า บ่ถนัดกินปูเด้พี่น้องค่ะ ลืมคิดพ้อว่าพี่นี่เฮ็ดอั่นไทย Moi je peux mang bon et puis j'ai oublié que je fais les feux caméra. จากพี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ คลิปละค่ำค่ะพี่น้องค่ะ มะเขือเทศ ภาษาฝรั่งเศสว่า tomate ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนด้วยพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย